ผัดให้เครื่องปรุงของเรานะครับ เข้ากันดีกับ เนื้อหมูที่ซึมเข้าไปในพริกแกงใต้นะครับ ผัดให้แห้งเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผัดใช้ ไฟกลางนะครับ คั่วกลิ้งหมูสับผัดพริกแกงใต้ ทำยังไงให้อร่อย EP. นี้มีคำตอบครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้าน สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับเชฟเดียวคนเดิมอีกแล้วนะครับ เช้าวันนี้เชฟเดียวจะทำเมนูยอดฮิตประจำร้าน อาหารปักษ์ใต้นะครับ ชื่อเมนูคั่วกลิ้งหมูสับผัดพริกแกงใต้ครับ วัตถุดิบของเราก็จะประกอบไปด้วย เนื้อหมูนะครับ เนื้อหมูสับหยาบนะครับ พริกไทยนะครับ ใบมะกรูดซอย พริกแดงนะครับอ่าแต่งให้ ผัดคั่วกลิ้งของเราเนี่ยอ่ามีสีสันที่สวยงามเนาะแล้วก็เครื่องแกงนะครับ เป็นเครื่องแกงผัดเผ็ดนะครับ เป็นพริกแกงใต้ที่ผมตำขึ้นมาเองนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เพื่อเตรียมผัดหมูนะครับ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ วอร์มกระทะให้ร้อนนะครับ ก่อนเอาเนื้อหมูของเราลงไปผัดเนาะ เมื่อกระทะของเราร้อนดีแล้วนะครับ ผมนำเนื้อหมูนะครับ ลงไปผัดในกระทะเลย ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ สังเกตเห็นไหมครับ ว่าจะมีน้ำ ออกมาจากเนื้อหมูนะครับ ในระหว่างที่เราผัดเนาะ ผัดแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าว่าน้ำที่ออกมาจากเนื้อหมูนะครับ จะระเหยออกไปหมดเนาะ แล้วเทคนิคนะครับ ตอนที่ผัดเนี่ยที่มีน้ำ ออกมาจากเนื้อหมูนะครับ ห้ามใส่เครื่องปรุงใดๆลงไปทั้งสิ้นนะครับ จะไม่นั้นจะทำให้เนื้อหมูของเราอ่ะคาวได้นะครับ นี่เป็น อีกหนึ่งเทคนิคครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ผัดน้ำที่ออกมาจากเนื้อหมูนะครับ ให้ระเหยไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่เฉพาะน้ำมันในกระทะแค่อย่างเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำการใส่ พริกแกงใต้ของเรานะครับ ผัดให้ พริกแกงใต้ของเรานะครับ ซึมลงไปในเนื้อหมูของเราเลยนะครับ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมปรุงรสโดยใส่ น้ำปลานะครับ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอย ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายตัดรสนิดหน่อยนะครับ ผมใส่ลงไปหนึ่งช้อนชานะครับ ผัดให้เครื่องปรุงของเรานะครับ ซึมเข้าไปในเนื้อหมูเนาะ ผัดให้แห้งเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผัดใช้ไฟกลางนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมใส่ พริกไทยสดนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับ คั่วกลิ้งของเราเนาะ แล้วก็โรยใบ มะกรูดนะครับ นิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงาม พริกแดงนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายเนาะก่อนที่เราจะปิดเตานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คั่วกลิ้งของเรา ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้าน รบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกับเชฟเดียวได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ